เบนซ์ พริกไทย อดีตนักร้องชื่อดัง กับชีวิตปัจจุบันไลฟ์สไตล์หรูหรา ภรรยาคนสวยไฮโซปอ ดนุภัทร สวยเก่งตระกูลดี ย้อนวันแต่งงานสินสอด 10 ล้าน เชื่อว่าวัยรุ่นยุค 90 คงแทบจะไม่มีใครไม่รู้จักศิลปินวงพริกไทย วงดนตรีชื่อดังที่มีสมาชิก 5 คน โดดเด่นที่สุดคือเบนซ์ พริกไทย นักร้องนำที่มีเสียงไพเราะเป็นเอกลักษณ์ ร้องเพลงเสียงสูงได้อย่างมีพลัง โดยเฉพาะเพลงเศร้าน้ำเสียงบาดลึกเจ็บถึงขั้วหัวใจ หลังหายจากสื่อไปพักใหญ่ ชื่อของเบนซ์ พริกไทย กลับมาได้เป็นที่พูดถึงอีกครั้ง เพราะเธอคือภรรยาคนสวยของไฮโซปอ ดนุภัทร เจ้าของเรือสปีดโบ๊ท ซึ่งเป็นกลุ่มเพื่อน1 ใน 5 คนที่อยู่บนเรือในวันเกิดเหตุแตงโมนิดาพลัดตกจากแม่น้ำเจ้าพระยา และยังคงเป็นคดีมีเงื่อนงำที่สังคมให้ความสนใจอย่างมาก และทำให้หลายคนอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเบนซ์ พริกไทยกันมากขึ้นด้วย เบนซ์ พริกไทยมีชื่อจริงว่า ดลินรัตน์ มีนะวานิช เป็นลูกสาวของพลตำรวจตรีวีรศักดิ์ มีนะวานิช อดีตผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ด้านการศึกษา จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ต่อมาโด่งดังจากการเป็นนักร้องนำวงพริกไทย วงดนตรีแนวป๊อปร็อกภายใต้สังกัด RS เพลงยอดฮิตสร้างชื่อให้กับวงมากที่สุด อาทิ รักสามเศร้า เวรกรรม หนี ที่รัก ใหม่ๆก็รัก และหมดอารมณ์ เป็นต้น ภายหลังหมดสัญญากับทางค่าย วงพริกไทยก็ได้ยุบลง ด้านชีวิตรักเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2557 เบนซ์ พริกไทย แต่งงานกับปอ ดนุภัทร นักธุรกิจนำเข้ารถหรูจากต่างประเทศ โดยก่อนหน้านั้นมีพิธีหมั้นกันในวันที่ 1 มกราคม 2557 ในวันแต่งงานทั้งคู่เปิดใจว่ารู้จักกันมานานถึง 8 ปีเต็ม โดยเริ่มจากการเป็นพี่น้องกันมาก่อน และเริ่มสนิทกันมากขึ้นเพราะได้ออกงานด้วยกันบ่อยๆ เลยตัดสินใจที่จะแต่งงานด้วยกัน หลังจากคบหากันจริงจังได้ 6 เดือน ซึ่งก็ไม่คิดว่าเร็วเกินไป เพราะทั้งคู่ก็พร้อมทั้งเรื่องฐานะ และฝ่ายชายก็ได้วางแผนอนาคตไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนสินสอดที่ฝ่ายชายนำมาสู่ขอ เรียกได้ว่าสมฐานะของตระกูลข้าราชการฝ่ายหญิงอย่างมาก ได้แก่มีเงินสด 10 ล้านบาท ทองคำหนัก 20 บาท และแหวนเพชร 2 กะรัต ปัจจุบันมีลูกด้วยกัน 2 คน ลูกสาวชื่อน้องฟอรารี่ เกิดวันที่ 22 มกราคม 2557 อายุ 7 ปี และน้องแมคคาเรน ลูกชาย ใช้ชีวิตดูแลครอบครัวและลูกๆ ต่อมามีโปรเจกต์การทำค่ายเพลงขึ้นมา ชื่อค่ายเมโลมี และทำวงพริกไทยขึ้นมาใหม่ โดยเปลี่ยนนักร้องนำ ซึ่งเบนซ์อยู่ในฐานะของผู้บริหาร ไลฟ์สไตล์ชีวิตหรูหรา เบนซ์เป็นคนชอบแต่งตัว มักใส่เครื่องประดับมากมาย ทั้งเพชรและอัญมณีต่างๆ แว่นตา สร้อย ต่างหู นาฬิกา แหวน ผ้าแบรนด์เนมแน่นทั้งตัว และมีการโพสต์รูปโมเมนต์ชีวิตหรูหราสุขสบายอยู่บ่อยครั้ง ทั้งถ่ายรูป ทั้งจิบไวน์บนเรือสปีดโบ๊ท นั่งขับรถเที่ยวบนรถสปอร์ตสุดหรูหลายคัน เรียกได้ว่าเป็นชีวิตที่อู้ฟู่ที่ใครหลายคนแอบอิจฉา